จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็เจอกับข้าวง่ายๆกับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ เมนูหมูทอดง่ายๆนะคะ เป็น3ชั้นคั่วน้ำปลาใครได้กินรับรองจะติดใจค่ะ นี่เลยค่ะ วัตถุดิบหลักๆเลยค่ะ มีหมู3ชั้นนะคะ หมู3ชั้นวันนี้นะคะ การจะใช้ทั้งหนังเลย แล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมคะ การจะสไลด์แผ่นบาง เป็นแผ่นบางแบบนี้เลยนะคะ ความหนาประมาณครึ่งเซนได้ และชิ้นจะค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะคะทำไมการถึงหั่นได้ในลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆได้หมู3ชั้นมาชิ้นใหญ่ๆเลยนะ ให้เพื่อนแช่ฟรีซค่ะ การเอาไปแช่ฟรีซแล้วการก็เอามาหั่นค่ะ แล้วชิ้นเขาออกมาก็จะเท่าๆกันนะคะ เราจะควบคุมขนาดของเขาได้ค่ะ แล้วพอเวลาหั่นน่ะเขาจะไม่ดิ้นหนีมือเรา <laughs> ถ้าจะทำเมนูนี้ได้ต้องให้มีติดมันแทรกแบบนี้ ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ นี่พอเวลาเอามาทอดแล้วจะอร่อยเด็ดมากเลยค่ะ นี่ค่ะหมูสามชั้นนั่น <laughs> ค่ะไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เตรียมอ่างผสมมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเทหมูของเราลงไปเลยค่ะ ปริมาณ1กิโลกรัมนะคะ ที่การใช้วันนี้ การจะเพิ่มความหอมให้กับหมูสามชั้นที่เราจะเอาไปคั่วน้ำปลากันนะคะ โดยการจะโรยพริกไทยป่นค่ะ 1ช้อนชาค่ะ กระชับรสชาติด้วยผงปรุงรสค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ ครึ่งช้อนชาพอค่ะ ทำการคลุกเคล้าขยำนะคะ ให้พริกไทยกับผงปรุงรสอะค่ะ กระจายทั่วหมูนะคะ1กิโลอ่ะเพื่อนมองเห็นว่าโอ้โหเยอะ แต่จริงๆแล้วพอเวลาทอดนะคะเขาก็จะหดลงไปนะคะ เหมาะมากกับแกล้มนะคะ <laughs> เมนูนี้ <laughs> กินกับข้าวร้อนๆก็อร่อยค่ะ ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ นี่ค่ะ หมักตั้งทิ้งไว้สักครู่นะคะ นี่นะคะ น้ำปลาพริกป่นของการที่การผสมไว้ ไม่อยากจะบอกเลยว่าการอะลืมกดถ่าย ในนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็จะมีน้ำปลานะคะ ประมาณ3ช้อน แล้วก็มีพริกป่นค่ะ แล้วก็มะนาวครึ่งซี่ค่ะ ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ ค่ะทำกระทะของเราให้แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยค่ะ กระทะนะคะ ตอนนี้เตาการยังไม่ได้เปิดแก๊สนะ ให้เพื่อนใส่หมูลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนนะคะ เทน้ำมันค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันหมูนะคะ ที่การทำไว้ เจียวไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ให้ท่วมตัวหมูเลยนะคะ แต่พอเวลาทอดเสร็จนะน้ำมันเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะว่าน้ำมันจากตัวหมูสามชั้นนะคะเขาก็ออกมาอีกนะคะ หลังจากใส่หมูใส่น้ำมัน ตอนนี้นะคะ เตายังไม่ได้ติดค่ะ ยังไม่ได้ติดแก๊สนะ อันที่3นะคะ อย่างที่3ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำปลาก็จะตวงให้เห็นเลย หมู1กิโลกรัมก็จะใส่น้ำปลาประมาณ1ช้อนครึ่งพอนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สจ้า ปิดแก๊สนะคะ เร่งไฟแรงไปก่อนเลยค่ะ นี่ คั่วน้ำปลาของแท้ <laughs> เทคนิคมีอยู่อย่างเดียวค่ะ โดยการทอดหมูสามชั้นแบบนี้นะคะ คนค่ะ <laughs> พอเวลาน้ำมันร้อนเต็มที่แล้ว คนค่ะ เราอะยืนคนไป <laughs> ขยับเข้าไปนะคะ ไม่อย่างนั้นอะ แตกแน่นอนค่ะ แต่ข้อดีของการที่ทำแบบนี้นะคะ เขาจะให้ความหอม ให้กลิ่นหอมที่ดีมากเลยค่ะ กลิ่นหอมน้ำปลา แล้วการเพิ่มความหอมไปอีกตัวหนึ่งก็คือพริกไทย นี่แหละค่ะ เขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ นึกถึงสมัยอยู่บ้านเนี่ย การจะชอบทอดหมูสามชั้นกินนะการไม่ชอบน้ำมันเยิ้มๆ การไม่ชอบแบบทอดแล้วน้ำมันยังเยิ้มยังแฉะอยู่เงี้ย การไม่ค่อยชอบไง ชิ้นหนาเกินกันก็ไม่ค่อยชอบ เนี่ยแบบนี้เลยที่การชอบกิน สรุปแล้วอ่ะหมูสามชั้นทำอะไรก็อร่อย ให้เขาร้อนให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วการก็จะปรับเป็นไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอด ค่อยๆทอดไปค่ะ ค่อยๆทอด ค่อยๆคนไปนะคะ คนเป็นระยะระยะไปก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ น้ำมันน้ำเขายังจะออกมาอยู่นะ เดี๋ยวพอเวลาถ้าเกิดเราหยุดคนอ่ะ พอเวลาหนังเขาไปโดนกับกระทะอย่างเงี้ย เขาจะ กระโดดได้ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เข้าสู่กระบวนการขั้นสุดท้าย <laughs> ต้องขยับเขาบ่อยๆเลยค่ะ ต่อไปนี้เป็นการรีดน้ำมันออกจากหมูนะคะ หลังจากที่ดึงน้ำจากหมูออกหมดแล้ว เห็นไหมน้ำมันเขาก็จะใสขึ้นนะคะ คั่วมาคั่วไปนะคะ ได้สีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงหนังเขาแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแบบนี้ค่ะ การจะใช้วิธีการทอด2รอบค่ะ เพื่อให้ตัวหนังนะคะเขามีความฟูกรอบค่ะ นี่ก็จะตักพักขึ้นไว้ให้เย็นสักประมาณ10นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทอดรอบ2กันอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ผึ่งไว้ก่อนค่ะ ผึ่งให้เขาคลายความร้อนนะคะ สักประมาณ10นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทอดอีกรอบนึงค่ะ มาจ้า ครบ10นาทีแล้วนะคะ การก็จะมาเอาน้ำมันเดิมนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทำการทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ คนค่ะ นี่นะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ คนค่ะ เขาจะได้ยินเสียงเขาแตกพอแพะพอแพะนะคะ ไฟกลางค่ะ ทอดครั้งที่2นี้คือการจะมาไล่น้ำมันที่อยู่ในหมูสามชั้นนะคะ ออกแล้วก็ ตัวหนังอะค่ะ เขาก็จะพองฟูขึ้นมานะคะ เขาก็จะเพิ่มความกรอบให้กับหมูสามชั้นค่ะนี่ เป็นวิธีการทอดหมูสามชั้นทอดน้ำปลาแบบบางกรอบนะคะ ไฟไม่จำเป็นที่จะต้องร้อนมากนะคะ เพราะว่าเราต้องการความเหลืองพอแล้ว แต่ทีนี้ก็คือการจะต้องการความกรอบ ของหนังอะค่ะ การจะให้หนังหมูเขามีแตกอะค่ะ แตกพองขึ้นมานะคะ คนค่ะ คนเรื่อยๆนะคะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ ประมาณนี้แหละค่ะ หนังเขาพองขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้พองแบบพองฟูเหมือนแคบหมูนะคะ เพราะว่าเราพักไว้แค่10นาทีเอง แต่ถ้าเกิดเราพักไว้นานกว่านี้ ก็เขาก็จะพองฟูขึ้นมาอีก ก่อนจะตักขึ้นนะคะ การเร่งไฟแรงเลยค่ะ ไฟแรงสุดแล้วนะคะ จะได้น้ำมันอีกทีนึงค่ะ สีสวยมาก <laughs> นี่แหละค่ะ กินคู่แกงส้มแกงเผ็ดส้มตำได้หมดเลยนะคะ เมนูนี้กับแก้มก็เลิศค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ การตักขึ้นแล้วค่ะ น้ำมันนะคะ นี่เพียบเลยค่ะ ไม่ดำนะคะ ยังใช้ได้อยู่นะ ที่เขาดำก็คือคราบน้ำปลานะ ที่กระทะค่ะ แต่ว่าตัวน้ำมันนะ ยังทอดปลาเค็มได้ ยังทอดปลาได้อยู่นะคะ เก็บไว้ใช้อีกรอบได้ค่ะ นี่เลยค่ะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาแบบบาง แบบชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ มีความกรอบมากเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า หมู สามชั้นทอดน้ำปลาแบบบางกรอบ บางจริงกรอบจริงนะคะ หนังไม่เหนียว เมนูนี้สงวนสิทธิ์กับคน อะไรนะ เครื่องบดไม่ดี <laughs> สงวนสิทธิ์เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความกรอบมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ รับรองค่ะ ทอดแบบการทอดแบบที่การทำเนี้ยค่ะ หนังไม่มีความเหนียว ไม่มีความแข็งค่ะ มีแต่ความกรอบแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วยค่ะ นี่มาค่ะ เดี๋ยวหาว่าการโม้ <laughs> เราจะมาเทสความกรอบกันนะคะ นี่เลย หยิบมา1ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ หักตรงส่วนที่ไม่ใช่หนังก่อนนะคะ ด้วยความที่เขากรอบค่ะ ฉีกออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ดูความมันนะคะ ตัวน้ำมันก็จะเหลือแบบน้อยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของเนื้อไปแล้ว เราจะมาดูในส่วนตรงนี้เป็นของหนังนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของหนัง การแค่ว่าไม่ต้องออกแรงหักนะ แค่เบาๆ 1 2 3 ตึ๊ก นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีความกรอบเลยนะคะ มีความกรอบ ไม่มีความแข็ง ไม่มีความเหนียว สามารถเคี้ยวได้ดังกรอบๆเลยค่ะ ฟังค่ะ ฟังการเคี้ยวนะคะ ไม่ต้องกลัวฟันแตก ไม่ต้องกลัวฟันหัก เคี้ยวค่ะ อร่อยค่ะ ไปค่ะ ไปกินกันต่อ